เข้ามาแล้วนะครับผมกับเกม The Legend of Zelda Echoes of Wisdom เกมที่เชื่อว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยรอเล่นกันนะครับผม ในคลิปนี้ผมเควิน VodUnPack จะมาสรุปสิ่งที่ต้องเจอในเกม The Legend of Zelda Echoes of Wisdom The Legend of Zelda Echoes of Wisdom นะครับ เป็นเกมสไตล์ 2D Adventure ผจญภัยแก้ไขปริศนาครับ ถ้าให้นึกถึงคงหนีไม่พ้นเกมอย่าง The Legend of Zelda Link Awakening นั่นเองครับ เกมนี้หลายๆคนก็น่าจะเคยลองกันไปแล้วล่ะนะครับผม แต่ทั้ง 2 ภาคเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกันเลยนะครับ หรือต่อเนื่องกันแต่อย่างใดครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นภาค Awakening มาก็ได้ครับ มาเล่นภาคใหม่เลยก็ได้ครับผม แต่ถ้าติดใจก็จัด 2 ภาคไปเลยก็ไม่ผิดครับผม กลับมาที่ตัวเกม The Legend of Zelda Echoes of Wisdom นะครับ ว่าโดยเรื่องราวของลิงนะครับผมได้บุกเข้ามาในถ้ำเพื่อช่วยเจ้าหญิงเซลดาครับที่กำลังถูกขังอยู่ในผลึกแก้ว ในจังหวะที่ลิงชนะบอสตัวสุดท้ายครับกับมีกับดักที่ทำให้ลิงเนี่ยต้องโดนประตูมิติพาตัวไป ในจังหวะที่กำลังโดนดูดไปนะครับลิงมีจังหวะยิงธนูใส่ผลึกแก้วของเซลดาครับทำให้เซลดาหลุดพ้นออกมาได้ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเซลดาครับที่ต้องออกเดินทางเพื่อไปช่วยลิงที่ถูกจับตัวไป เนื้อเรื่องในตัวอย่างที่ปล่อยออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผมเราต้องไปติดตามกันต่อในเกมนั่นเองครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเซลดาจะใช้ดาบสู้กับลิงเหรอเปล่าครับในภาคนี้ทางผู้พัฒนาอยากจะอัปเกรดการผจญภัยใหม่ๆครับครั้งนี้เราจะได้ใช้เวทมนต์กันอย่างจุใจเลยในมุมมองแบบ top down ครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับในตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับสิ่งแรกที่เราจะได้เจอในเกมเลยก็คือ Stolen Away ครับ Stolen Away นะครับเป็นเหมือนประตูมิติครับที่จะดึงดูดทุกสิ่งเข้าไปนะครับผมเป็นสีม่วงๆครับที่เราจะเห็นกันในคลิปนะตอนนี้นะครับผมรวมถึงลิงค์และกษัตริย์แห่งไฮรูนเนี่ยก็ไม่รอดครับโดนดูดเข้าไปทั้งคู่เลย ต่อมาครับจะเป็นแผนที่หรือ Map Region ครับที่จะมีภูมิภาคสภาพอากาศแตกต่างกันไปในหลาย ๆ แบบครับคล้ายกับ Zelda Breath of the Wild นั่นแหละครับผมไม่ว่าจะเป็น Gerudo Desert ทะเลทรายการูโดครับที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักหากเคยเล่น Breath of the Wild นะครับผมเมืองทะเลทรายที่ร้อนและฝุ่นเยอะครับต้องหาชุดมาใส่เพื่อเอาชีวิตรอดครับแต่แน่นอนครับเราไม่จำเป็นต้องปลอมตัวแบบลิงแล้วนะครับผมเพราะปกติเมืองนี้ไม่รับผู้ชายเข้าไปในเมืองนะครับผมแต่เซลด้าเป็นผู้หญิงอยู่แล้วครับเข้าเมืองนี้ได้สบายๆครับจะมีภารกิจอะไรก็ต้องไปรอดูที่เมืองการูโดทะเลทรายครับเมืองถัดไปครับเมืองแห่งน้ำหรือจาบูวอเตอร์ครับที่เราจะได้เจอกับโซรานะครับผมหรือเมืองบาดาลต่างๆครับจะมีเรื่องราวให้เราได้ไปแก้ไขครับเพราะมีใครก็ไม่รู้เนี่ยทะเลาะกันอยู่ที่นั่นนะครับผมต่อไปเป็นเมืองภูเขาไฟครับหรือเมืองแห่งลาวาเอลดิน Volcano เราจะได้เจอกับกอรอนนะครับหินกลิ้งแล้วก็กินอาหารเป็นหินหินทั้งหลายแหล่ครับผมแน่นอนครับว่าอาจจะมีปมอะไรสักอย่างที่เราต้องไปช่วยกอรอนอีกครั้งหนึ่งนะครับและสุดท้ายครับเป็นอะไรที่เราแทบไม่มีข้อมูลเลยก็คือป่าดงดิบฟารอนเวทแลนด์นะครับผมเป็นป่าดงดิบดูจะชื้นๆแล้วก็มีฝนตกอยู่ตลอดครับแล้วก็มี monster แปลกๆนะครับผมครั้งนี้ไม่ใช่โคล็อกซีแต่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ก็ต้องไปติดตามในเกมเหมือนกันนะมี NPC แปลกๆเพียบเลยถัดมาครับเราจะมีคู่หู fairy นะครับหรือ Mystery Fairy ชื่อว่าทริครับทริเนี่ยจะเป็นคู่หูที่สามารถเรียกคาถาออกมาได้ครับ เรียกว่าทริโรดเพื่อให้เซลดาได้ใช้ครับ แต่ก็จะทำให้เราได้เอ๊ะว่า เอ้า เมื่อตอนต้นตัวอย่างครับ ที่มีทหารวิ่งมาหาเซลดาจำได้ไหมครับ เพราะว่าหนีออกมาได้เซลดากำลังเดินออกมา แต่ทหารกลุ่มนั้นไม่ได้มาช่วยเหลือครับ แต่มาจับเข้าคุกไป เลยได้เจอกับน้องไตรในฉากนี้นั่นเองครับ แล้วดินแดนแห่งนี้คือไฮรูนมิติไหนหรือเปล่า หรือว่าคือไฮรูนที่เดิม หรือจริง ๆ แล้วอาจจะเป็นแค่ห้องพักก็ได้แต่สภาพไม่น่าเป็นห้องพักนะครับผม <laughs> และเราจะหนีออกมาจากที่นี่ได้ด้วยพลังของไทรด้วยนั่นเองครับ ต่อมาเป็น Echo ครับ Echo ก็เป็น skill จากไม้คทาที่ไทรให้มานั่นแหละครับ เป็น skill แรกที่เราจะได้เรียนรู้ที่จะใช้งานมากที่สุดครับ Echo เนี่ยจะเป็น skill ที่คล้ายกับการ Copy วัตถุต่างๆ มาเพื่อใช้งานครับ เวลาเราอยู่ในจุดที่ไปต่อไม่ได้ เช่น เราต้องเสกโต๊ะซ้อนกันนะครับ เพื่อขึ้นหน้าผา สร้างกล่องไม้กับเตียงเก่าๆนะครับ เพื่อปีนขึ้นหน้าผา หรือแม้แต่บล็อกน้ำเราก็สามารถสร้างได้นะครับ แล้วก็พุ่งตามน้ำขึ้นไปได้ด้วย เราจะใช้แบบไหนก็ได้ครับ จะผสมจะซ้อนก็ตามใจเลยครับ Echo เนี่ยสามารถ save ไว้แล้วก็ดึงกลับมาได้ครับ อย่างกับคลังอีเกียยังไงอย่างนั้นเลย หลังจาก Copy ครั้งแรกไปแล้วเราก็จะจดจำได้ตลอดนะครับผม อันนี้จะจดจำได้มากแค่ไหนก็ต้องไปติดตามในเกมครับ หรืออาจจะจดจำได้ทั้งเกมเลยเออนี่ก็ดีนะEcho นะครับถือเป็น skill หลักเลยก็ว่าได้ครับ สามารถใช้ในการต่อสู้ได้อีกด้วยครับ เสกหินแล้วจับโยนใส่ Echo ก็สามารถสร้าง monster ได้อีกด้วยนะครับผม ไม่เพียงแต่สร้างวัตถุทั่วไปครับ แถมเรายังสู้ได้ด้วยนะ ยังกับ Necromancer เลยชุบมอนมาสู้เว้ยเฮ้ย เรารู้แล้วนะครับว่าสามารถ Copy monster ของเราได้ด้วย Echo นะครับผม ส่วนในตัวของ monster เนี่ยมันก็ต่างมี ability ที่ต่างกันไปครับ เราก็ต้องเลือกใช้ให้ดีในแต่ละสถานการณ์นะครับผมว่าในช่วงสถานการณ์เนี้ยตัวไหนจำเป็นที่จะต้องใช้ในการต่อสู้ครับ ถ้าคิดว่ายังปวดหัวไม่พอยังมี skill ที่ 2 มาอีกนะครับผมกับ skill ที่ชื่อว่า Bind skill ที่ 2 จากไตรนะครับ เวทขยับสิ่งของครับ แต่มันจะไม่เหมือน Wingardium Leviosa ของ Harry Potter นะครับผม
Leviosa, not Leviosa. You do it then if you're.
<laughs> ไม่เหมือนกันเลย Bind นะครับของไตรเนี่ยจะขยับตามตัวของเซลดาครับ อย่างเช่นเราจะกระโดดนะครับผมของที่เชื่อมอยู่ก็จะกระโดดตามเราหรือล็อกเป้านะครับลาก monster ให้ตกเหวก็ได้ หรือจะล็อกกับวัตถุที่ขยับได้ แล้วลากตัวไปเราไปด้วย หรือจะล็อกกับ monster ให้เราไต่กำแพง หรือว่าขยับเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับผมของที่เราสร้างจาก Echo ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเป็น skill ที่ใช้ได้หลากหลายมากๆนะครับในส่วนของ Bind อันนี้ก็ต้องไปลองปรับใช้กันดูนะครับน่าจะคิดแล้วก็ลองทำอะไรกันได้อย่างเต็มที่เลยครับอาจจะมีมีมอะไรออกมาอีกเพียบเลยนะเกมนี้ต่อมานะครับผมอีกโหมดหนึ่งของเซลดานะครับเข้าสู่โหมดบวกก็ได้นะครับทุกคนตอนแรกก็คิดว่าจะใช้เวทอย่างเดียวนะ สามารถแปลงร่างเป็น Sword Fighter Form นะครับผมแล้วใช้ในการพังกำแพงต่างๆ ต่อสู้กับ monster แต่ Sword Fighter Form เนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานนะครับก็จะกลับร่างเดิมนั่นเองครับจะใช้ตอนไหนก็ได้ตัดสินใจให้ดีนะครับผมวิธีที่จะได้พลังมาเพิ่มเพื่อใช้เปลี่ยนฟอร์มเนี่ยสามารถเก็บลูกแก้วฟ้าใน map เพื่อสะสมได้นะครับเจ้าหญิงเซลดานะครับยังสามารถใช้สิ่งประดิษฐ์ไขลานที่เรียกว่า Automaton ครับผม เอามาใช้ต่อสู้ตามฉากต่างๆได้ครับ โดยการไขลานนั่นแหละครับผม ในเกมนะครับก็จะมี quest ที่เราต้องทำมากมายครับ แล้วก็จะเป็น quest ที่จะให้ไอเทมพิเศษต่างๆ เมื่อผ่านภารกิจด้วย และแน่นอนครับ แต่ละเมืองก็จะมีตัวละคร NPC ที่คอยมาให้ภารกิจเสริมกับเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าปวดหัวแน่นอน มีระบบขี่ม้านะครับผมให้เราได้เดินทางได้ไวขึ้นครับ แต่ว่าไม่ได้มีแค่วิ่งไวนะครับ สามารถชน monster ได้กระโดดขึ้นที่ต่างๆ ได้ ถ้าเราเสกแครอทออกมาได้เมื่อไหร่นะครับผมก็จะสามารถเสกมาเพื่อให้ม้ามากินแล้วก็เชื่อง แล้วสามารถจับมาขี่ได้นั่นเองครับแครอทก็มีความสำคัญเหมือนกันนะเนี่ย ต่อมาครับผมถ้าใครเล่นเซลดาก็น่าจะรู้นะครับว่ามันมีการทำเครื่องดื่มหรือทำอาหารนั่นเองครับ แต่เกมนี้จะมีแค่ทำเป็นสมูทตี้นะครับผมเพื่อเอาไว้ใช้เพิ่มเลือดหรือว่าเพิ่มสถานะต่างๆนั่นเองครับโดยใช้ไอเทมต่างๆในเกมที่เราเก็บได้มาผสมกันนั่นเองครับแล้วก็มีสถานที่ให้ช้อปปิ้งเลือกซื้อชุดนะครับหรืออัปเกรดชุดอีกด้วยครับผมอันนี้ก็ไปปรับแต่งชุดกันดูได้นะครับผมแม่สไตล์ RPG เลยทีเดียว และอีกสถานที่หนึ่งนะครับผมที่เขาพูดเข้ามาในตัวอย่างล่าสุดนะครับผมก็คือ Still World ครับหากก้าวเข้าไปใน Rift นะครับรอยแยกมิติก็จะได้พบกับโลกที่เรียกว่า Still World ครับภายในโลกแห่งนี้นะครับเซลดาจะได้พบกับผู้คนและสิ่งต่างๆที่ถูก Rift ดูดเข้าไปครับและภายใน Still World เนี่ยแห่งนี้มี dungeon ขนาดใหญ่รอให้เราเข้าไปสำรวจครับพร้อมกับบอสสุดท้าทายให้เราต่อกรอยู่ด้วย ในตัวอย่างก็เป็นบอสที่ตัวใหญ่มากๆเลยน่าจะมันครับแถมต้องใช้ skill ที่เรามีปาหินปาโตโอ้โหแต่ละอย่างสู้ยังไงครับเนี่ยและสุดท้ายนะครับผมที่เรารู้จากตัวอย่างมาก็คือ Travel Waypoint ครับเสาวาร์ปภาคนี้ก็ใส่เข้ามาให้เราได้เคลื่อนที่ไปแต่ละจุดได้ไวมากยิ่งขึ้นครับ ไม่แน่ใจว่าเปิด map เหมือนกันไหม แต่ตัวอย่างเหมือนว่าเป็น save point ไว้เฉยๆนะครับผมไว้เราวาร์ปไปวาร์ปมาเฉยๆเองนะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรารู้จักจากตัวอย่างจริง ๆ แล้วมี preview เกมจาก IGN มาแล้วนะครับ ผมก็ได้ไปลองฟังและดูนะครับ แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปดูจะดีกว่าครับ เพราะกลัวความสนุกมันจะลดลง เพราะเขาแอบ spoil หลุดออกมาเยอะเหมือนกันนะผมว่าโดนไปแล้วก็เลยว่ามาเตือนเพื่อนๆก่อนดีกว่าครับ กลัวว่ามันจะหมดสนุกเอานะ แต่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมเขาก็เป็น preview คร่าวๆครับ แต่มีบางจุดที่ผมแบบว่าไม่อยากจะไปพูดถึงมันเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะแบบหมดอารมณ์นะตอนเล่น <laughs> มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันนะครับเป็นอีกเกมที่น่าเล่นยิ่งกว่าภาค Awakening อยู่เยอะเลยนะครับผมและตอนท้ายเนี่ยของตัวอย่างเนี่ยเราก็เจอลิงก์ตาแดงไปอีก หรือเราต้องสู้กับลิงก์ก็ไปติดตามกันต่อได้ใน The Legend of Zelda Echoes of Wisdom ในวันที่ 26 กันยายน 2024 เปิดให้เล่นพร้อมกันทั่วโลกนะครับผม ใครยังไม่ได้ pre-order ไว้ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปก็ไปกดดูกันได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมเควินวันแผงต้นลากันไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ